ภูมิใจในความเป็นไทย ภาคภูมิใจ วัฒนธรรมไทย จึงอยากจะบอก จึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอก จึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.
สวัสดีครับこんにちはสิงห์ทองเดส ผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ครับ พบกันในช่วงเวลานี้ ห้า นาทีกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เพื่อแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักในรายการโชไกโชไตครับ
SHOKAI SHOW THAI.
โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จัก ในครั้งนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องข้อห้ามต่างๆต่อนะครับ สถานที่สำคัญต่างๆ เช่น พิพิธภัณฑ์หรือว่าโบราณสถานนั้น บางครั้งจะมีข้อห้ามต่างๆนะครับ เช่น ห้ามถ่ายภาพหรือว่าห้ามใช้แฟลชเป็นต้น ในภาษาญี่ปุ่นนั้น ในกรณีที่เราจะบอกว่าห้ามทำสิ่งใดนั้น จะมีรูปประโยคที่ว่าสิ่งที่ต้องห้ามนั้น ตามด้วยคินชิเดสนะครับ โดยคำว่าคินชินั้นหมายถึง การห้ามนะครับ ส่วนเดสนั้นก็เป็นคำกริยาที่แปลว่าเป็นหรือว่าคือ เมื่อเรามารวมกันเป็นสิ่งต้องห้ามนั้นตามด้วยคินชิเดสก็จะหมายถึงว่าห้ามทำในสิ่งนั้นนะครับ เช่น ถ้าเกิดเราจะบอกว่าห้ามถ่ายภาพ เราก็จะเอาคำว่าสัตสึเอซึ่งหมายถึงการถ่ายภาพนั้นมาวางข้างหน้าเป็นสัตสึเอคินชิเดสก็จะหมายถึงว่าห้ามถ่ายภาพ ในกรณีที่จะห้าม การใช้แฟลชคือถ่ายภาพได้แต่ห้ามใช้แฟลชในภาษาญี่ปุ่นนั้นจะเอาคำว่าฟลัชซึ่งก็เป็นคำทับศัพท์จากคำว่าแฟลชในภาษาอังกฤษนั้นมาใช้มาวางข้างหน้าคำว่าคินชิเดสก็จะเป็นฟลัชคินชิเดสก็จะหมายความว่าห้ามใช้แฟลชครับ ในพิพิธภัณฑ์หรือว่าหอศิลป์จะมีการนำสิ่งของที่มีค่าหรือว่าของเก่าแก่มาตั้งแสดงนะครับ ในกรณีนี้ก็จะมีกฎข้อห้ามต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามแตะต้องสิ่งของเหล่านั้นนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นเราอาจจะใช้ การห้ามแตะต้องมาตามด้วยคินชิเดสเหมือนอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ แต่ว่าตามปกติแล้วมักจะใช้อีกรูปหนึ่ง ซึ่งจะสุภาพกว่านะครับ โดยจะใช้เป็นรูปว่า ฟูเรไนเดกุดาไซ ซึ่งแปลว่ากรุณาอย่าจับหรือว่าอย่าแตะต้องนะครับ รูปนี้ก็จะมาจากคำกริยาว่าฟูเรลุซึ่งแปลว่าแตะหรือว่าสัมผัส มาทำให้เป็นรูปปฏิเสธคือฟูเรไนนะครับ ก็จะแปลว่าไม่แตะต้องไม่จับต้อง เอามาต่อกับคำว่าเดกุดาไซเดกุดาไซนั้นเป็นการผันกริยาเป็นรูปของการขอร้องแปลว่ากรุณา เมื่อมาต่อกันเป็นฟูเรไนเดกุดาไซก็จะหมายถึงว่ากรุณาอย่าจับกรุณาอย่าแตะต้องนะครับ
練習しましょう。
撮影禁止です。撮影禁止です。ห้ามถ่ายรูป フラッシュ禁止です。フラッシュ禁止です。ห้ามใช้แฟลช 触れないでください。触れないでください。กรุณาอย่าแตะต้อง
一言。
คำอุทานในเวลาตกใจนั้น ในภาษาไทยผู้หญิงก็อาจจะอุทานว่าว้ายนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นโอ้ยหรือเอ้ยหรือเฮ้ยอะไรทำนองนั้น แต่ในภาษาญี่ปุ่นนั้นจะมีการอุทานในเวลาที่ตกใจแตกต่างไปนะครับ โดยผู้หญิงนั้นจะไม่อุทานว่าว้ายนะครับ เนื่องจากว้ายว้ายนั้นเป็นการอุทานในเวลาที่ดีใจ ในภาษาญี่ปุ่น สำหรับผู้หญิงญี่ปุ่นเวลาที่ตกใจ จะร้องออกมาว่าแกะหรือไม่ก็ยะนะครับ ส่วนผู้ชายก็อาจจะเป็นวะหรือไม่ก็วะหรืออาจจะเป็นโอก็ได้ครับ โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักในวันนี้ ผมสิงห์ทองล่าพิเศษพันธ์คงต้องอำลาไปก่อนนะครับ ไซโยนาระ มาตาไอมาโชแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ธรรมไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI。